เอาละครับ สวัสดีคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็จะมาสอนวิธีการล่าค่าหัวนะครับ โดยเป็นฝั่งมารีนนั่นเองนะครับ แล้วก็สอนวิธีการนะครับ แจ้งเตือนนะครับว่าเราฆ่าหัวเนี่ยได้ใครบ้างนะฮะคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนกันนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยนะครับได้ทำการปล่อยตัว Auto Bounty นะครับล่าค่าหัวไปแล้วนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนาะแล้วผมก็ลืมทำคลิปสอนที่แบบว่าสอนเปลี่ยนเป็นฝั่งมารีนั่นเองนะฮะแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนกันนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะฮะเรารันสคริปต์ขึ้นมาก่อนนะฮะอันนี้ผมขอบอกก่อนนิดนึงนะครับว่า เนื่องจากเมื่อวันก่อนครับมีการประกวดเรื่องสีทีมกันนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปที่หน้าสุดท้ายนะครับ ตรงนี้นะฮะหน้า config นะครับตรงนี้นะฮะแล้วไปที่คำว่าทีมนะครับ ทุกคนเนี่ยก็จะเจอกับทีมหลายอันเลยนะครับ จะมีอยู่ประมาณ4ทีมได้นะครับ ส่วน 2 ทีมด้านล่างนี่ผมเอาใส่ขึ้นมาเองนะครับนะก็เผื่อบางคนสงสัยว่าทำไมสีไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่ต้องการจะซื้อโปรนะครับผมทุกคนนะครับก็อย่าลืมนะฮะดูใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ มันจะมีแปะอยู่นะครับ เนี่ยถ้าคุณสังเกตนะครับ มันจะมีคำว่าเว็บไซต์ Xenon Hub V1 ใหม่ล่าสุดของเรานะครับ ทุกคนสามารถกดคลิกนะครับ เข้าไปดูเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ ส่วนใครซื้อไม่เป็นนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ดูที่คำว่าวิธีซื้อโปร Xenon Hub V1 ล่าสุดนั่นเองนะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นคลิปสอนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค วิธีการนะฮะที่เราจะไปฝั่งมารีนได้นะครับ ตอนนี้ปัจจุบันเรานะฮะจะอยู่ฝั่ง Pirate ตลอดเลยนะครับ เวลาคุณรันสคริปต์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะ auto ไปรันฝั่งของโจรสลัดเลยนะครับ หรือเป็นฝั่งของ Pirate นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ให้ทุกคนนะครับไปที่ Discord Xenon Hub กันก่อนนะครับผมทุกคนครับ ให้เรานะครับมาที่ห้อง Change Log ตรงนี้นะครับผมทุกคนครับ และเรานะครับเลื่อนไปดูด้านบนนะฮะ ตรงนี้ผมจะประกาศบอกตลอดนะครับว่าผมมีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างในแต่ละวันนะครับ อย่างวันนี้ตอนเที่ยงนะครับ ผมได้อัปเดตเป็นโปรเสก game pass นะครับ เป็น Unlock Food ที่แบบว่าเขาลดราคาใน Easter Egg นะครับผม อ่ะ เลื่อนลงไปนะฮะ เลื่อนขึ้นมา เลื่อนลงไปเลยเลื่อนขึ้นมานะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ มันจะมี config อยู่นะครับ จะมีอยู่ 2 บรรทัดด้วยกันนะครับ นะ ผมก็จะทำการ copy มาเลยนะครับ ปึ๊บ copy มาเลยนะครับ โดยการที่เรา copy มาเสร็จแล้วนะฮะ ให้เราไปที่ตัวรันของเรานะครับ นะ อ่ะ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ให้เรานะฮะ เอาสคริปต์มาวางเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม นี่คือ 2 บรรทัดแรกนะฮะ ถ้าทุกคนมองเห็นกันไม่ชัด เดี๋ยวผมจะเปิด Visual Code นะครับ ทุกคนจะได้มองง่ายกันนะครับ นี่คือ 2 บรรทัดแรกนะครับผมทุกคนครับ ให้เรานะฮะเอาสคริปต์ของเรามานะครับ ทำสคริปต์มานะครับ ทำมาเลยฮะ แต่นะครับ เราคัดลอกมาให้หมดเลยนะฮะในช่องนี้นะฮะ เราก็ คือสมมติว่านี่คือตัวรันนะฮะ นี่คือตัวรันนะ บรรทัดที่3เนี่ยฮะคุณกด enter 1 ครั้งนะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ Ctrl V วางเลยนะครับ นะฮะปึ๊บ ก็จะเป็นสคริปต์ของเรานะครับบรรทัดที่3ครับบรรทัดที่2กับบรรทัดที่1เนี่ยนะครับถามว่ามันแตกต่างกันยังไงนะผมจะบอกนะครับ Webhook นะครับจะเป็นระบบแจ้งเตือนนะครับผมทุกคนครับส่วนบรรทัดที่2นะครับก็จะเป็นทีมนะฮะเห็นไหมครับว่า default ของมันเป็นฝั่งโจรสลัดจากที่ผมแจ้งไปตอนแรกนะครับให้เรานะฮะปรับเป็นฝั่งของมารีนนั่นเองนะครับเราก็คัดลอกตรงนี้มานะครับหรือพิมพ์ตามก็ได้นะครับพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ M ตัวใหญ่นะครับ A R I N E S อย่างนี้นะครับอย่างนี้เลยนะครับผมตรงนี้ไม่ต้องลบนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างบอกนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นระบบแจ้งเตือนนะครับ Discord นั่นเองนะครับวิธีการนะฮะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ สมมติว่า นี่คือ Discord ของตัวเองนะครับของคุณเลยนะฮะผมก็จะทำการ สร้างห้องขึ้นมา1ห้องก่อนนะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่าfor บอกคุณแล้วกันเนาะ ผมก็ตั้ง private channel อะไรอย่างงี้ไปก่อนอ่ะปึ๊บพอเราสร้างขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรานะครับทำการคลิกขวาที่ห้องที่เราสร้างขึ้นมานะครับจากนั้นไปที่คำว่า edit channel นะครับหรือว่าแก้ไขช่องนะครับถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ จากนั้นครับให้เราไปที่คำว่า integration นะครับตรงนี้นะครับผมเกือบด้านล่างสุดนะครับลองด้านล่างสุดเลยนะครับด้านล่างสุดจะไปลบห้องนะ integration จากนั้นครับให้เรานะครับสังเกตนะครับ ตรงนี้ครับคำว่า webhook นะครับ ก็ภาษาไทยก็จะเขียน webhook เลยนะครับให้เรากดสร้างขึ้นมานะครับ1คลิกนะครับ พอสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับมันก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะเป็นโปรไฟล์กัปตันฮุกอย่างนี้นะครับตรงนี้เราสามารถแก้ไขชื่อได้นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนรูปภาพไปด้วยนะครับแต่สมมติว่าถ้าผมไม่เปลี่ยนนะฮะก็ไม่เป็นไรครับเรากด copy webhook URL เลยนะครับ พอเรากด copy เสร็จนะครับให้เรานะครับไปที่ ตัวรันของเรานะครับแล้วเราแก้ไขลิงก์ตรงนี้นะครับ โดยที่นะครับห้ามเอานะครับไอ2ไอที่ขีดขีด2อันเนี้ยเอาออกนะครับ เนี่ยห้ามเอาออกนะครับคือถ้าเราออกไปเนี่ยนะครับมันจะไม่ติดเลยนะครับเห็นปะ คือลิงก์สุดท้ายเนี่ยพอเราใส่ลิงก์เข้าไปเนี่ยไอ้ฟันหนู2อันเนี้ยคือมันต้องอยู่นะครับทั้งหน้าและหลังนะครับมันเป็นโค้ดนะครับนะพอเราใส่ webhook เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับทำการรันสคริปต์เลยนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในเซิร์ฟนะฮะก็ ทำการ rejoin server ก่อนผม rejoin ไปนะฮะผมแก้ สคริปต์ก่อนนะครับ พอดีว่าใน Auto Execute ของผมอะนะครับมันเป็นสคริปต์ธรรมดานะอ่ะเราแก้ไปก่อน อ่ะผมลอง rejoin อีกรอบหนึ่งนะครับ มาลองดูกันนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะ ดูนะครับว่ามันจะเลือกฝั่งมารีนไหมนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งทหารเรือแล้วนะครับเป็นมารีนนั่นเองนะครับ ก็จากนั้นเราก็เปิด auto farm bounty ได้เลยเนาะมันก็จะเริ่มฟาร์มให้นั่นเองนะครับอันนี้ก็รอฟาร์มตามปกติเลยนะฮะใครที่ใช้เป็นก็น่าจะเข้าใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะที่ทุกคนนะครับจะต้อง เรียกว่าอะไร เอาสคริปต์นะครับมาใส่ใน Auto Execute ด้วยนะครับผมทุกคนครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่นะครับ เวลา hop serve นะครับ มันจะไม่รันสคริปต์ให้นะครับ เราจะต้องเอาสคริปต์ใส่เข้าไปใน Auto Execute ด้วยนะครับ วิธีการก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะฟาร์มกันยังไงนะฮะ มาครับ ตอนนี้เริ่มฟาร์มแล้วนะครับผมทุกคนครับ ซึ่งถ้ามันรีเซ็ตตัววาร์ปไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันไม่ติดเนี่ยนะครับ ให้เรารอเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะไปนะครับ คือมันจะใช้เวลานิดนึงนะครับ มันอาจจะแบบว่ารีเซ็ตหลายรอบหน่อยเนาะครับ อาจจะค่อนข้างช้า นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะที่จะเปิดพวกอันนี้ด้วยแล้วกันเนาะ อย่าเปิด damage aura นะครับ เปิดแล้วไม่ได้ค่าหัวนะครับ อย่าลืมนะ พอเราฆ่าได้แล้วนะครับ มันก็จะได้ค่าหัวอย่างนี้ขึ้นมานะครับ พอเราฆ่าเสร็จแล้วนะครับ ระบบแจ้งเตือนนะครับใน Discord ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ว่าเป็น player kill แล้วก็ earn นะครับ คือเราได้ค่าหัวเขามาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ total honor นะครับ ก็คือเป็นค่าหัวของฝั่งทหารนั่นเองนะครับ ว่ามันรวมทั้งหมดเหลือเท่าไหร่เนาะตอนนี้ผมมี 10,000 มันก็จะแจ้งมาว่าเหลือ 10,000 นะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ จะเป็นโปรโมทร้านผมเองนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการร้านปั๊มแรง ROV กันได้นะครับผมนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ครับจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ โอเค เราเจอกันในคลิปหน้านะครับผมทุกคนครับ สวัสดีครับ